สวัสดีตอนเช้าค่ะ
อยากบ่ทันได้กินอยู่
พาชมบรรยากาศในสวนช่วงเช้าๆนะคะ ตอนนี้เราเกลี่ยดินที่ขุดขึ้นมาโดยรอบใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือฝั่งนี้เหลืออีกแค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็เหลือฝั่งนู้น ฝั่งร่องสวนฝั่งนู้นอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เฟสที่1จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยทั้งบริเวณ และร่องสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนเช้าๆก็มานั่งชมสวนนะคะ
ซื้อยาเขากินหลายบากแล้ว แล้วมันปิดไปให้เด็กเขากินได้ไหม
แต่ใส่เจ้ามาเฮ็ดซอยข่อยเนาะ
อ้าว
ฮ้อนเจ้าก็ได้เพิ่นก็โทรศัพท์
ว่าจังไดแต่เช้าอยู่
นี่นะคะ
เฮ็ดแต่เช้าจ้ะสวยมากไปเฮ็ดได้ ฮ้อนไหม
แต่นั่นคือ
ปลาในบ่อที่เลี้ยงไว้นะคะ บ่อนี้ไม่ต้องใช้ผ้ายางรองนะคะ คือขุดเป็นร่องสวนเป็นธรรมชาติเลยค่ะ ก็ทดลองเลี้ยงปลานะคะ
เนี่ยน้ำไม่ได้ลดเลยนะ หญ้าต้นไม้ดูดขึ้นมาใช้เอง รอบ เขาดูดน้ำมาใช้เองถึงนี่เลยเนี่ย ที่หลุดไปเนี่ยพืชทั้งนั้นแล้วก็หญ้า ถ้าหญ้ามันขึ้นหมดแถวนี้มันก็ชุ่มชื้น มันจะไม่ดูดน้ำอีกมันจะอิ่มน้ำเวลาแดดส่องมามีหญ้าป้องกันไม่ให้ แดด แผดเผาดินน้ำก็ไม่ระเหยขึ้นจากดินดินก็ไม่เสียความชุ่มชื้น ตอนนี้บ่อจะอยู่น้ำเต็มที่เลย 100% อันนี้รอบๆเดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้เอาผักอะไรมาปลูก มาเพิ่มความแข็งแรงของขอบบ่อ ตะไคร้ ผักอะไรบ้างนะก้านจองใช่ไหมแม่ว่า
ใบชะพูอีหยัง
เอามาปลูก
ผักกะแยง
ผักกระแยง
ใบชะพู
ใบชะพู แล้วก็กล้วยมาปลูกสลับ
ผักบุ้ง
ถ้าตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเฟส2ต่อเพิ่มความชุ่มชื้น ของสวน ลองดูครับที่อื่น สีน้ำตาลไปแล้วข้างหลังเรายังเขียวอยู่เลย
ต้นมะไฟโตขึ้นมากเลย
อืมยืดเลย
ปลาในบ่อค่ะ
เราเลี้ยงแบบ ธรรมชาติเป็นระบบนิเวศ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็
เออ
อัปเดตให้ชมช่วงเช้าเท่านี้ก่อนนะคะ
นี่มีอะไร
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ